ถ้าจะดูเรื่องลูกก็ไปดูส่วนตัวครับนะ อันนี้ต้องไปดูส่วนตัวครับเสียค่าครูครับไปที่บ้านเขียวครับ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ถ้าอยากดูจริงๆต้องไปดูอย่างนั้นครับข้างหน้านี่ไพ่นี้มันดูไม่ถึง แมม แมมแชร์แล้วแมมถามอะไรเข้ามานะผู้แชร์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะครับ นะถ้าจะดูเรื่องลูกเรื่องอะไรไพ่เทพพลังจิตครับนี่ต้องดูส่วนตัวด้านหลังไมค์ครับนะ นะ มันเป็นชะตาคนนะครับไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องมาเล่นนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าจะดูไปดูนะหรือไม่ทันก็ไปจ้างหมอทำกิฟทำอะไรซะจะได้จบเรื่องไป บางทีทำกิฟก็แทบจะไม่มีไม่มีลูกด้วยซ้ำไปเดี๋ยวนี้ รัฐอาทิตย์นี้จะเจอคนคบไหมเดี๋ยวดูให้เจ้า มีโอกาสได้เจอ
ทำไมอ่ะเมื่อกี้มีคนมาลองดีอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ลองหรอกเขาอยากจะดูเรื่องเรื่องว่าจะมีลูกไหม ต้องไปดูส่วนตัว นะแล้วนี่เขาปิดกั้นผมเขาบอกว่าเขาบอกว่าผมเนี่ย ทำบาปมากนะจึงต้องปิดกั้นขอบคุณมากสำหรับหัวใจส้ม
ติ๊กตอกนะ
เออเขาบอกทำ
ขึ้นมาไลฟ์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออเขาปิดกั้นเขาบอกว่าทำบาปมากเจ้าต้องโดนเก้าสิบเก้านาทีนะก็ว่าไป นะ บอกแล้วเจ้าทั้งหลายให้กดแชร์ออกไปแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม เอาส่งหัวใจขอบคุณคนที่ส่งหัวใจให้จะถามอะไรตัก การเงินจะเป็นอย่างไร การเงินเจ้าดีมากไพ่มีราชินีถือเหรียญขึ้นนะตัก การเงินมีราชินีถือเหรียญขึ้น เร็ว เจ้าทั้งหลาย คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เปรมเปรมแชร์ยัง เปรมแชร์แล้ว เปรมความรักแชร์ยังเดี๋ยวดูเปรมเลยเปรมแชร์ยัง เปรมแชร์แล้วความรักยังไง ความรักจะมาเมื่อไหร่ครับยังไม่มาครับยังไม่มาเจ้ายังมีบาปอยู่ นะเกินสามวันนี้ขึ้นไปยังไม่มาไพ่ว่ายังไม่มาถ้ามาก็ทะเลาะอ่ะคุยกับใครก็ทะเลาะกับเขาไปหมดอ่ะไพ่คุณเปรม ไพ่มันบอกอย่างนั้นอ่ะไพ่ไพ่เป็นไพ่ห้ามไม้เท้าไม่ดี น้ำน้ำแชร์ยังน้ำแชร์แล้วน้ำวันนี้จะมีโชคไหม ไม่มีโชค ไม่มีโชค อ้าวถามได้เลยแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามเข้ามา
สามวันเท่านั้น
แท้แท้แชร์ยัง ยังไม่ได้แชร์ให้ผมเลย ไปพิมพ์ไปไปแชร์ออกก่อน แท้ แชร์แล้วจะมีคู่ไหม ถ้ามีก็มีเด็กอ่ะเองต้องเลี้ยงเขาอ่ะ นะมีมีเด็กกว่าไม้ แชร์แล้วค้าขายพรุ่งนี้จะเป็นดีไหม ได้เงินเข้าให้ว่าได้เงินเข้านะไม้นะ เอาเร็วเจ้าทั้งหลาย กดแชร์ออกไปแซ่เนี่ยผมโดนบล็อกแล้วเขาไม่ให้ผมไม่ให้คนมองเห็นเพราะอะไรรู้